สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูตัว เขากวางตั้งที่เพาะสปอร์ไปนะครับ ตัวนี้ก็ เริ่มเป็นต้นเล็กๆแล้วฮะ นี่ครับ จำนวนเป็นต้นเล็กหลายหลายต้นแล้วครับ ตัวนี้ อายุเวลาการเพาะประมาณ สี่ถึงห้า เดือนประมาณนี้ครับ เพราะเพราะผมไม่ได้ เขียนในตัว แท็กชื่อไว้ครับ ตัวนี้ บางส่วนยังไม่เป็นครับ ยังไม่เป็นต้นผมก็เลย ฉีดน้ำให้เขานะครับ ให้ให้ตัว โพเทรัสมันผสมกันนะครับ ก็เริ่มจะเป็นเห็นไหมครับ เล็กๆเนี่ย เริ่มเป็นละ พอหลังจากที่เรา ถ้าโพเทรัสมันไม่ยอมเป็นใบจริงอะครับ ยังไม่เป็นต้นเล็กอะก็ก็เราฉีดน้ำให้มันให้มันผสมกันนะครับ นะ นะ มันก็เริ่มเป็นเยอะจำนวนมากขึ้นแล้วฮะ เนี่ย เห็นไหมครับหลังจากที่ ฉีดฉีดน้ำให้ให้ให้ตัวโพเทรัสเขาผสมกันนะครับ ประมาณ ประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เนี่ยฮะ เขาก็เริ่มเป็นใบจริงขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มเป็นต้นเล็กครับ ทีนี้ เราก็จะมาทำการแยกต้นเล็กครับ เนี่ย วัสดุที่ใช้เราก็จะเป็นตัวพิทมอสครับ ที่ใช้เพาะนะครับพิทมอสครับ แล้วก็ใช้ตะกร้าสี่เหลี่ยมนี่ฮะ ก็ผสมพิทมอสให้ให้ให้เปียกเปียกทั่วถึงครับ ผสมน้ำเลยครับ เราจะผสมตัว ฮอร์โมนเร่งราก บี หนึ่ง ด้วยก็ได้ครับ ตามสะดวกนะครับ แต่นี่ผมไม่ได้ผสมนะฮะ พิทมอสถ้าเปิดกระสอบมาเปิดถุงมาไม่มีใย ใยราขาวๆผสมน้ำใช้ได้เลยครับ ถ้ามีก็ให้นำไป ผสมน้ำต้มเดือดๆสัก สิบถึงสิบห้า นาที ทิ้งไว้ให้พิทมอสเย็นตัวแล้วก็เอามาใช้ได้ครับ เนี่ย ก็ มีตะกร้าครับ ตะกร้าแล้วก็ตักพิทมอสใส่เลยครับ เราไม่ต้องปูอะไรที่ที่พื้นตะกร้านะครับ เนี่ย ถ้าปูพลาสติกฮะ เรามันต้องมาดูความความชื้นของพิทมอสครับ เพราะว่าเวลา เวลาน้ำมันระเหยกลายเป็นหยดหยดน้ำฮะ มันจะหยดลงข้างๆตะกร้าครับ ไม่หยดลงมาตรงพิทมอสครับ ทำให้ตัวพลาสติกเนี่ยมันกั้น กั้นไม่ให้พิทมอสกับน้ำมาเจอกัน มันพิทมอสก็เลยไม่สามารถดูดน้ำได้ครับ ถ้าเราลืมไปเช็คดูฮะ พิทมอสจะแห้งต้นเขากวางตั้งหรือเฟิร์นที่เราเพาะมันจะตายไปนะครับ เนี่ย ก็ตักใส่ตะกร้าประมาณเซนหนึ่งครับ ประมาณเซนหนึ่งก็เกลี่ยให้เรียบ เกลี่ยให้เรียบครับ ตักพิทมอสใส่ตะกร้าประมาณเซนหนึ่งครับ แล้วเกลี่ยให้เรียบ แล้วก็เราก็ มาทำการเลือกต้นที่ใหญ่นะครับ นี่ครับ ใช้ฟอร์เซปหนีบเบาๆนะครับ ระวังต้นเขาขาดนะครับเนี่ย รากก็เยอะแล้วครับ เนี่ย ก็มาอย่างนี้เลยครับ แล้วก็มา ปักลงครับ วงไอเขาก็จะเรียกดำนานะครับ เราก็เรียกปักลงหรือดำนาก็ได้ครับเนี่ย ปักลงบนพีทมอสฮะ กะระยะให้เหมาะสมนะครับ นี่ครับ เผื่อต้นเขาโตฮะ นี่ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับ ระยะนี้ก็ประมาณ สี่ห้า เดือนประมาณนี้นะมั้งครับ เพราะว่าบางทีพอไว้แล้วก็ไม่ได้เขียนแท็กชื่อไว้ครับ กะระยะให้เหมาะสมแล้วก็ปักไปฮะ เขาเรียกว่าดำนาครับ ก็ประมาณสี่ต้นครับ บางคนเขาก็ ดำถี่กว่านี้ก็มีครับ เอาสะดวกนะครับ หลังจากดำอะฮะ เราถ้ามีออสโมโคสเราก็ใส่ออสโมโคสไปก็ได้ครับ ระหว่างต้นก็ หนึ่งเมตรประมาณหนึ่งเมตรนะฮะเมตรเมตรถึงสองเมตรนะครับ แล้วก็เลือกดำนาอย่างเงี้ย ตาอาจจะลายหน่อยนะครับ เพราะว่าแผนกล้องไปแผนกล้องมาครับ ไม่เป็นไรนะครับ ใหญ่อย่างนี้ไม่เป็นไรครับ พยายามให้ไอตัวส่วนของโคนรากครับ ชิดกับไอติดกับ พีทมอสให้มากฮะ สมมุติถ้าเรา ดำเสร็จแล้วเต็มตะกร้าแล้วนะครับ หลังจากที่เราดำแยกดำนาให้เต็มตะกร้าแล้ว เราก็ควรจะสวมถุงนะฮะ สวมถุง สวมถุงอย่าลืมตัวนี้ลวดนะฮะ เพราะเวลา เวลาเราไปวางครับ พื้นที่มันจะมี พื้นที่รดน้ำหรืออะไรเงี้ย ถุงมันจะไม่ตกทับนะครับ ไม่ตกทับต้นต้น เฟิร์นของเราครับ ทำให้ต้นเราของเฟิร์นของเราเสียหายครับ ก็สวมถุงแล้วก็มัดปากถุงครับ แล้วก็วัดไปนำไปวางที่แสงลำไรนะครับ คอยเช็คดูนะครับ ว่าอย่าให้พีทมอสแห้งไป บางที น้ำมันระเหยออกตามตามรูตามอะไรเงี้ย ถ้าพีทมอสแห้งไปมันก็จะทำให้ ต้นเฟิร์นของเราชะงักตัวนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ เฟิร์นเขากวางตั้งต้นเล็กๆก็ทักมาได้ครับ ผมมีแบ่งจำหน่ายให้ไปลองปลูกเลยครับ ไปไปปลูกเป็นกระถาง สี่นิ้วได้เลยครับ ปลูกขึ้นกระถางสี่นิ้วได้เลยครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวผมลงมาให้ชมนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ